ลูกฉันดีกว่า ลูกยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย ไปรับลูกดีกว่า เฮ้ย ตอนนี้ลูกจะไปไหนถึงไหนแล้วนะ เฮ้ย ฉันจะเอา รถไปดีกว่า ดึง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  ขี่รถไปรับลูกดีกว่า มาแล้วมาแล้วเด็กๆ ชนชนชน เดี๋ยวจ๊ะเอ๋เด็กๆอยู่ข้างหลังดีกว่า จ๊ะเอ๋เด็กๆอยู่ข้างหลังดีกว่า จ๊ะเอ๋ เอ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย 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 แม่เองจ้า คุณแม่เอามาซะตกใจไปหมดเลยนะคะคุณแม่ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แม่ขอโทษอะ มา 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 Come on come on ลูกๆขึ้นรถนะ เดี๋ยวแม่พากลับบ้านไปกินข้าวเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย ออกมาเล่นแล้วเนี่ย 8 โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวเช้าไม่ทันนะลูก ได้ค่ะคุณแม่ ได้ครับคุณแม่ เร็วๆลูกลงมาจากรถ ได้สิคะคุณแม่ ได้สิครับคุณพ่อคุณแม่ จ้ะจ้ะ มามามา โอเค โอเค ตามแม่มา มากินข้าวเร็วเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย มามามา มากินข้าว มากินข้าวด้วยกันเถอะ งอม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  อร่อยนะลูกเนาะ งอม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  อร่อยเหมือนกันค่ะคุณแม่ ยำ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  อร่อยเหมือนกันครับคุณแม่ งั้นก็กินเยอะๆเลยนะจ๊ะ เด็กๆสองคน ค่ะคุณแม่ ครับคุณแม่ อ่ะ กินกินกินลูก กินข้าวเสร็จเราก็ต้องกินน้ำ ใช่ไหมล่ะจ๊ะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคุณแม่ ใช่แล้วครับคุณแม่ เฮ้ย มาเด็กๆ มานี่มานี่ ไปอาบน้ำได้แล้ว ปะปะปะลูก เดี๋ยวแม่ไปนั่งรออยู่ห้องนู้นนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ ครับคุณแม่ จ้าจ้า แม่ปล่อยไว้ตรงนี้ละ จ้าจ้า จ้าจ้าคุณแม่ ลืมทำเอฟเฟกต์เสียง <laughs> เอฟเฟกต์เสียงของเด็ก <laughs> ไปนั่งรอ เอ้ย เล่น ทำงานหรือว่านั่งคอมดี ดูคอมหรือว่าทำงานดี เอ้ย ทำงานก็ได้หรือว่าเล่นคอมก็ได้ เล่นดีกว่า วิอันนี้สนใจจังเลย น่ารักจังเลยอ่ะ เผื่อซื้อไว้ลูกวะเนี่ย อุ้ยดีจังเลยว่ะ ดีจังเลยนะเนี่ย ไข่ดาว พี่อาบก่อนนะครับ ไข่ดาว อ๋อได้สิพี่ไข่เจียว ได้สิคะพี่ไข่เจียว พี่ไปก่อนนะ ยืนรออยู่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ พี่ไข่เจียว เปลี่ยนชุด โอเค อาบน้ำดีกว่า อุ้ยน้ำเย็นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ค่ะ พี่ไข่เจียว เปลี่ยนชุด เอาแบบรอเท่ โห อันนี้มันก็หนาวเกินปุยมุย เอาชุดที่มันง่ายๆ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้าน อันนี้ดีกว่า นั่งอยู่ตรงนี้แหละให้รอน้องอาบน้ำเสร็จ เฮ้ย ไปอาบน้ำดีกว่า พี่ออกมาจากห้องน้ำแล้ว เฮ้ย โอเค ไปอาบน้ำดีกว่า อยู่ เพราะว่าน้ำเย็นมาก ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ดึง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  เฮ้ย พี่ไข่เจียว เอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ พี่ไข่เจียว พี่ไข่เจียวหนูมาแล้ว อ่ะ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 มาดูทีวีกัน เดี๋ยวหนูสร้างที่นั่งก่อนนะแป๊บนึงค่ะ จ้าจ้า หนูขอนั่งด้วยนะคะ พี่ไข่เจียว ได้จ้ะไข่ดาว ดูสะดวกไหม ก็ดูสะดวกอยู่ค่ะ จ้าจ้าจ้า เฮ้ย เด็กๆ ดูเข้ากันจังเลยเนี่ย ฉันไม่ต้องดุแล้วเนี่ยเหมือนวันนี้แปลกๆนะ ไม่ทะเลาะกันเลย ก็ดีแล้วแหละ ที่ไม่ทะเลาะกัน เฮ้ย ทำงานทำงาน พี่ไข่เจียวหนูออกไปข้างนอกก่อนนะ หนูเบื่อแล้วอ่ะ ไม่อยากดูทีวีแล้ว อ๋อได้สิ จะไปจริงๆเหรอ เออ ใช่ใช่ เฮ้ย ไปดีกว่า ขี่จักรยานไปดีกว่า น่าจะสนุกน่าดูเลย วู้ฮู้ยู ขี่จักรยานไปให้เธอดูไว้ ฉันต้องลังขอลองอ่อน ไว้รถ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 เดี๋ยวรถชน เฮ้ย ฉันไม่ค่อยขี่จักรยานใหญ่เป็นเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็อยากขี่ เฮ้ย เฮ้ย มาเล่นตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ย เราไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นดีกว่า เฮ้ย อุ้ย ตัวสวยจังเลย โอ้ นี่ก็10 โมงแล้ว เมื่อไหร่ลูกจะดูทีวีเสร็จเนี่ยเดี๋ยวดูซีเช็คหน่อยซีอ้าว อ้าว ไข่เจียว ไข่ดาวไปไหนแล้วลูก อ๋อ ไข่ดาวไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน เออ น่าจะไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ นะครับคุณแม่ เฮ้ย นี่มันแปลกๆแล้วนะ ว่าไข่เจียว เอ้ย ไข่ดาวจะหายไป ลูกมานี่ เดี๋ยวแม่จะพาไปตามหาไข่ดาวก่อน เมื่อไหร่ไข่ดาวจะมาเนี่ย หรือว่าป้าข้างบ้านนั้นจะเอาลูกไปฉันไป เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไข่ดาวไปไหนอ่ะ ฉันต้องหาลูกไข่ดาวให้เจอแล้ว เดี๋ยวแม่อุ้มนะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกตามไม่ทัน เดี๋ยวลูกไข่เจียวตามไม่ทัน นี่คุณเห็นไข่ดาวไหม คุณ ฉันไม่เห็น ฉันขอโทษทีนะคุณ เออ โอเค ฉันไปก่อนแล้ว ขอบคุณล่ะ ครับ ไข่ดาว ไข่ดาวลูก เออขอผิดนะคะ ถ้าเกิดเรียกไข่เจียวนะคะ ไข่ดาวกับไข่เจียวมันสับสนกันนิดนึง ไปถามเจ๊ดีกว่า เจ๊เจ๊เจ๊อะไรอะไร หน้าตาแตกตื่นมาเลย เจ๊ลูกฉันหายไปไหนอะไข่ดาวพอเห็นบ้างไหมอะเจ๊อ๋อ เจ๊ขออภัยด้วยนะ เจ๊ไม่เห็นไข่ดาวจริงๆอะไข่ดาวน่าจะไปสนามเด็กเล่นทะเลทลายไม่รู้ ลูกฉันหายไป พี่คะ เห็นไข่ดาวไหมคะ โอ้ ไข่ดาวเหรอ ฉันไม่เห็นน่ะ ขอโทษทีนะ พี่ ขอโทษ ฉันหาไม่เจอจริงๆ ค่ะ พี่เข้าใจแล้วค่ะ ไข่ดาวลูกหายไปไหน ฉันต้องรีบไปตามหาลูกเสียแล้ว อยู่ในสนามเด็กเล่นหรือเปล่าเนี่ย ลองไปตามหาดูสิ ไข่ดาว อยู่ไหนอะลูก ไข่ดาว ไข่ดาวลูก แม่ แม่ตามหาหนูแล้วนะ ไข่ดาวได้ยินเสียงแม่ไหม ไข่ดาว ไข่ดาว เอ๊ะ เสียงคุ้นๆ เหมือนเสียงแม่เราเลย ไปดีกว่า ไปหาแม่ นั่นไงแม่เรา คุณแม่คะ หนูอยู่นี่ อ้าว ไข่ดาว อ้าว ไข่ดาว หนูขอโทษนะคะคุณแม่ที่หนูว่าทะเลถลาย อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ทีหลังก็อย่าทะเลถลายที่ไหนละลูก ค่ะคุณแม่ จ้าจ้าจ้า ตามแม่มา ระวังรถชนด้วยนะลูก นี่ ขี่จักรยานใหญ่มาทำไมเนี่ย มันขี่ไม่ได้ลูก ลูกตัวเล็กเดียวจะมาขี่จักรยานใหญ่ โอ้ยลูกฉัน เร็วๆ ลูกตามแม่มา ฮึบฮึบ มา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  ฮึบ แม่ไป อุ้มคนนี้มา เดี๋ยว ไปวันนี้ก่อน เอ้ย ออกมาก่อนลูก อ้าว ทีหลังก็อย่าไปทะเลถลายที่ไหนล่ะ ทีหลังหนูก็อย่าไปทะเลถลายที่ไหนนะลูก ค่ะคุณแม่ หนูไม่อยากไปทะเลถลายที่ไหนแล้วค่ะคุณแม่ จ้าจ้าจ้า ทะเลถลายคืออะไรไม่รู้อะ ทุกคนก็พูดไปก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมันผิดเราก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน หนูจะไม่ไปไหน หนูจะไม่ไปไหน ทั้งๆ ที่หนูไม่ได้บอกแม่ หนูจะไม่ไปไหนถ้าเกิดแม่ไม่อนุญาต ถ้าเกิดหนูไปขอคุณแม่ให้มาได้ หนูก็จะไปกับพี่ แต่ว่าหนูต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดี จ้าจ้าจ้า แม่เข้าใจแล้วจ้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เด็กสองคนนี้ตัวแสบจริงๆ เฮ้ย ฉันขอตัวไปก่อนละ อะไรครับคุณแม่ คุณแม่เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรลูกๆ อยากเข้าบ้านอ่ะ อ๋อ จ้าจ้าจ้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ละครเรื่องนี้สนุกไหมเอ่ย อ่ะ อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ช่อง เอ้ย ไม่ใช่ ช่อง Mudmee นะคะ น่าจะใช่เลยค่ะ น้อง Mudmee อะไรไม่รู้ อาจจะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ อาจา บ๊ายบาย